ละบัดเน้ถึงเวลาได้เวลานั่งสมาธิภาวนาบริกรรมรวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายในธรรมดาจิตใจอันมีกิเลสลาคโทสะโมหะนั้น ย่อมไม่รู้สึกตัวเมื่อสังขารมานกิเลสมานอันใดมาถึงเข้าจิตอ,อันนั้นมันก็ไปตามมานสังขารอันนั้นพาให้ลุ่มหลงมืดมนอนทการไม่มีความแจ้งสว่างในดวงใจก็เพราะว่า คำว่าอาวิชชาตัณหานั้นเมื่อมันมีอยู่ในใจผู้ใดเจตใจของผู้นั้นมันก็เลยเป็นหมู่กันกับกิเลสเมื่อกิเลสลาคะเมจิตมันก็แยกไม่ออกภาวนาไม่ออกจากอารมณ์กิเลสนั้น จิตใจมันก็มืดมนอนทการจะนั่งสมาธิภาวานามันก็อ้างโน้นอน้างนี่เช้าก็ว่าเช้าสายก็ว่าร้อนอ้างกลางวันกลางคืนพระพุทธองค์ท่านจึงให้ลำลึกว่าไม่ต้องไปอ้างวันคืนเดือนปีดูลมหายใจของตัวเอง ว่าลมหายใจเมอยู่หรือไม่เมื่อมีลมหายใจอยู่ก็นั่นแหละจะภาวนาบทใดขอด้อใดก็ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อนึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกเชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเมสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าหากว่าลมเข้าไปลมออกมาก็มีแต่ลมธรรมด,ดาจิตใจนึกน้อมในคนพระรัตนตรัยไม่มีจิตใจที่จะมุ่งมั่นต่อทานศีลภาวนาไม่มีก็ชื่อว่าเป็นคนประมาทคนประมาทความประมาทในจิตใจของคนเรานี่ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตใจติดข้องพัวพัน์อยู่ในวัฏสงสารแม้พระพุทธเจ้าในแผ่นดินที่เรามาเกิดอาศัยอยู่นี้จะมีพระพุทธเจ้ากโก,กูสันโธมาตัดโปรดสัตว์ทั้งหลายนับเป็นอสงไขยสงไขยไปโสนิพพาน แต่จิตใจคนเรามันก็ยังไม่ไปยังยินดีพอใจอยู่ในกิเลสกามวัตโทกามวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่าต่อมาพระพุทธเจ้าโกนาคมาโนกัตสโปจนถึงโคตมโมจิตใจอันนี้มันก็ยังไม่ยอมยังไม่ยอมที่จะไป โซนิพานนี่แหละท่านว่ามันมืดมันหลงไม่มีที่ว่าท่านก็เรียกว่าหล,ลงนี่จะแก้ได้อย่างไรก็แก้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไปนี่ถ้าลมหายใจไม่ออกก็ตายคือให้เพ่งให้เห็นว่าความตายมันมีอยู่ทุกลมหายใจ ไม่ให้จิตใจมันวกแวกวันไหวสันสะเทือนไปที่อื่นให้มองเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออกจะภาวนาบทใดขอด้อใดก็ได้ทั้งนั้นถ้าหาว่านึกได้จเจริญได้ทุกลมหายใจไม่ปล่อยให้จิตใจพลั้งเผลอลุ่มหลงจนกระทั่งหาเวลา ภาวนาไม่ได้เลียกว่าไม่พร้อมทุกลมหายใจชื่อว่าเป็นความประมาทความประมาทมันอยู่ที่ใจเมื่อใจขาดสติความระลึกได้ใจอันนี้มันก็ประมาทมัวเมาเข้าใจว่าเรายังไม่แก่ไม่จัลาเข้าใจว่าเรายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าใจว่าเราคงไม่ไม,ไม่ตายง่าย ิดเอาหมายเอาเวลาความตายเวลาความแก่เวลาความเจ็บมันเข้ามามันมีเวลาหรือไม่มันเลือกระดูการหรือไม่เราไม่ได้ภาวนาเพียนเพ่งดูให้แจ้งในจิตในใจอย่าว่าแต่ความตายเลยเวลามันจะเจ็บ อะไรขึ้นมาปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายมันมีวันคืนเดือนปีที่ไหนเวลามันเจ็บขึ้นมาจิตมันก็เป็นทุกข์เป็นร้อนคือว่าไม่ได้ไก,กลกรองพิจารณาว่าความเจ็บมันมีได้ทุกลมหายใจอันความเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ใช่อย่างเดียวมันหลายอย่าง ที่มันจะเกิดขึ้นได้ในโูกประคันร่างกายคนเหล่านั้นด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้นึกถึงมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึงตนและความตายนี้ก็เคยมาทุกภพทุกชาติไม่ว่าคนเราจะเกิดมาพบใดชาติใดแม้ยังไม่ถึงความตายก็ตาม ให้รู้ว่ามันต้องตายแน่แน่างแต่ว่ามันเร็วหรือช้าเท่านั้นแหละหน้าหรือหลังกันเท่านั้นเองแนงนั้นความตายพระพุทธเจ้าจึงเป็นโอบายอันสำคัญถ้าผู้ใดกำหนดได้ทุกลมหายใจจนจิตใจไม่ล่วไหลไปที่อื่นเจตใจดวงนี้จะมีความสงบตั้งมัน่น ลงไปในจิตใจจะมองเห็นภัยอันตรายแล้วก็จะมีความสลดสังเวชในชลาพยาธิในมรณะกรรมฐานที่มันจะปรากฏขึ้นมานั้นเจ็ดประมาทมัวเมาเพลดิดเพลินลุ่มหลงไปตามอำนาจกิเลสย่อมไม่มี เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บไข้และความตายของคนเหล่านั้นไม่ได้บอกวันคืนเดือนปีไม่มีตัวอักษรเวลามันถึงเข้าเมื่อใดก็เมื่อนั้นย่อมมีความตายเป็นผลที่สุดใครจะมาเลือกเอาว่าวันนี้ข้าไม่ตายปีเดือนนี้ข้าไม่ตายปีนี้ไม่ตายไม่ได้ทางนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แหละต้องไม่ประมาทกันว่าคนที่ไม่ประมาทย่อมมองเห็นชัดแจ้งว่ามารณงมรณงความตายมีโยทุกขณะทุกเวลาโดที่มันตายมาวันคืนเดือนปีมันผ่านไปนะก็คือตายมานั่นแหละ โลกร่างกายที่เมความแก่ความชราเลื่อนไปเรื่อยก็คือมันตายมันตายจากที่เก่าอย่างว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องไปนอนในคันมารดาในท้องแม่ได้เก้าเดือนสิบเดือนโยไม่ได้ก็คลอดออกมาก็คือมันตายจากในท้องแม่มาโยทางนอกนั่นเอง เมื่อมาอยู่ทางนอกเราก็ไม่เรียกว่าตายเรียกไปอีกอย่างหนึ่งแท้ที่จริงมานอนอยู่มันก็ตายอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนไปสีสันวันนะอะไรต่อมิอะไรมันก็เปลี่ยนไปเพราะมันแก่มันชรามันเจ็บมันไข้มันตายแต่เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่ภาวนามันก็มองไม่เห็น มันมองให้เห็นแต่สิ่งที่จะลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินอยู่ตามอารมณ์ต่างๆมีอะไรเกิดขึ้นก็หลงไปตามความเฮโลหลงไหลนั่นนั้นไม่ได้นึกว่าตัวเองจะตายตัวเองแก่ทุกเวลาเมื่อแก่ทุกเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มียัดได้ทุกเวลาด้วยเหตุนี้ มนุษย์คนเราและสัตว์ทั้งหลายจึงบริโภคอาหารดื่มน้ำจะต้องมนุษย์ก็ต้องนุ่งห่มผ้าผ่อนท่อนสบายเพราะว่ามันหนาวบ้างเย็นบ้างอะไรต่อมีอะไรคือว่ามันแสดงบทบาทให้เรารู้สึกสำนึกในใจว่าความแก่ความไข้ความตายมันไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอย่างไรมันมีอยทุกเวลามันมีโยทุกลมหายใจเข้าออกแต่ถ้าเราไม่ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกหรือว่ายิ่งกว่าลมหายใจเข้าออกแล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจมันเอามาหลอกลวงสังขารมานกิเลสมานหลอกลวงให้ลุ่มหลงมัวเมา ยึดมัน่นถือมัน่นในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเราถ้ามาตั้งใจภาวนาดูให้ดีแล้วอะไรเป็นของเราเล่าผ้าผ่อนท่อนสบายที่เรานุ่งห่มใส่สอยนี่หรือเป็นของเราถ้าเป็นของเราทำไมมันจึงขาดมันจึงหมดไปสิ้นไปบอกให้อยู่อย่างนั้นไม่ได้หรือ ร่างกายสังขารก็ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนเพราะมันเป็นของเราบอกได้ว่าฟังสิ่งที่บอกไม่ได้ว่าไม่ฟังนี่แหละท่านว่าไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่เราอย่ามาหลงยึดเอาถือเอาแต่จะว่าอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่จะรู้ไม่ใช่จะเข้าใจ เมื่อใดจิตไม่สงบไม่ตั้งมัน่นไม่มีสติปัญญาขึ้นมาในหัวใจแล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจเรียกว่ามันรู้หลงโลดไปรู้หลงโล้ไปติดไปคล้องอยู่ในกิเลสกามวัตถุกามตลอดตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายตายแล้วมันก็ติดอยู่ในจิตในใจอันนั้น กเกิดอีกกิดทุกข์อีกเป็นอีกอย่างนี้แหละระยะเดียวนี้ใจมันมีความรู้สึกอยู่ในธาตุสีขันห้าร่างกายตัวตอนอันนี้รีบยกจิตใจขึ้นมาย่าปล่อยให้อำนาจฝ่ายตามดึงไปลากเห็นไปจงตั้งมั่นในใจของตัวเองอยู่ทุกขณะทุกเวลา รวมกำลังเข้ามาตั้งในจิตใจของตัวเองว่าเราตั้งแต่นี้ต่อไปจะเป็นผู้มีสติความระลึกได้โยในใจของเราทีเดียวใจคนอื่นผู้อื่นใครจะทำดีทำชั่วเป็นเรื่องของเขาแต่เราพูนภาวนาปฏิบัติบูชา ทำจิตทำใจของเราให้ผ่องใสสะอาดจะต้องโลจักโลโยโลจักโลแจ้งโลจริงว่ามันเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งโลกไม่มีอ,อะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนมองเห็นความไม่เที่ยงตลอดกาลดูเวลาเราเืินเดินนั่งนอนทุกอิริยาบท มันจะโยในอิริยาบถใดเย,ยนาบทหนึ่งตลอดการไม่ได้นั่นแหละคือว่ามันความไม่เที่ยงนั่งทีแรกว่าสบายไปหน่อยก็เกิดไม่สบายขึ้นมาก็จจำเป็นต้องเปลี่ยนในการนั่งเป็นยืนยืนทีแรกก็ว่าสบายยืนน,น,นานๆเข้ามันก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เปลี่ยนเท่าไรเท่าไรมันก็ทุกอยู่อย่างเก่านั่นแหละนั่นแหละจิตมันอยู่ที่ไหนจิตใจมันไม่ภาวานาไม่กำหนดนิ่งแนวในใจของตัวเองก็ย่อมมายึดมาถือมาเป็นนั่นเป็นนี่เวลามันไม่สบายขึ้นมามันจะเอาแต่ความสบายอย่างว่าโยดีๆไม่ภาวานาทุกลมหายใจเข้าออก เวลาลิ้นยุงมันมาไต่ตอมก็อดทนไม่ได้พุทโธไม่อยู่ในใจวุนวายไปตามอาการเหล่านั้นหรือว่ามีบุ้งมีลานอะไรเกิดขึ้นจิตใจมันก็คอยไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งภายนอกจิตใจไม่โยในใจไม่โยในจิตจิตใจโย่ที่ไหน จิตใจนั้นถ้าขาดสติเมือ่อใดขาดสมาธิเมือ่อใดขาดปัญญาเมือ่อใดเวลาใดมันก็หลงอยู่ตามอาการเหล่านี้ทุกขณะที่เราฟังเสียงเราจะได้ยินเสียงที่ได้ยินนั่นแหละก็คือว่าจิตใจมันอยู่ตรงนี้ให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ให้ได้ สิ่งเอื่นใดนอกจากนี้ไปให้เห็นว่าทางโลกนี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนทางโลกก็เต็มไปด้วยทุกข์ทางโลกก็เต็มไปด้วยหลักอนิจอยคือความไม่เที่ยงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยั่งยืนเลยมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเอาใจไปไหว้ที่ไหนใจไม่มีสติใจไม่ภาวนาใจไม่มองเห็นภัยอันตรายที่จะมาถึงตัวแล้วก็เพลินไปตามอารมณ์เวลาโลกผ่านตาก็หลงในโลกเวลาเสียงผ่านหูก็หลงในเสียง เวลากลิ่นผ่านจมูกก็หลงในกลิ่นถ้ากลิ่นหอมก็ชอบใจถ้ากลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบนั่นแหละคือเมื่อสิ่งสัมผัสเข้ามามันพาให้ลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ไม่จบไม่สิน้นโรคเสียงกลิ่นรสผอดทพะธรรมาลมตาหูจมูกลิ้นาาก,นกายใจ เมื่อมันหลงแล้วก็หลงไปหมดทุกอย่างทุกประการท่านจึงให้ภาวนาเพียนเพ่งดูให้โล่แจงด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาของตัวเองไม่ใช่ให้ผู้อื่นโล่ให้เห็นให้สอนให้มันก็เป็นแค่สอนเมื่อใจเราไม่สงบตั้งมัน่นไม่รวมไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ก็สำคัญผิดคิดไปตามอารมณ์กิเลสนั่นนั้นลงท้ายที่สุดก็เรียววัดหลงหลงคือไม่โลโยูโลแต่ความไปความอยากความดิน้นรนในจิตในใจนั่นเรียวว่าลหลงไหลไปตลอดการเมื่อมันลหลงไหลไปอย่างนี้ก็ไม่มีทางใดที่จะมาแก้ไขก็แก้ที่บริกรรมภาวนา หรือพิจารณามองให้เห็นในร่างกายสังขารของตัวเองตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้กุงหมดทางร่างกายสังขารน,นี่แหละสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นก้อนทุกเป็นกองท,ทุกอยู่อย่างนี้ถ้าจิตไม่กำหนดพิจารณาก็ย่อมสำคัญผิดคิดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ไม่ยอมปล่อยยอมวางไม่ยอมรู้ไม่ยอมเห็นมัวเมาอยู่ในใจอันนั้นตลอดกาลเดียกว,ว่าไม่แจ้งประจักษ์ในจิตใจพุทโธไม่อยู่ในใจทมโมสังโฆไม่อยู่ในใจแม่นึกน้อมใดก็จริงแต่ความรู้จักรู้แจ้งในจิตใจภายในมันยังมองไม่เห็นเลยยังเป็น จิตเป็นสังขารเป็นวิญญาณเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไปตามภาษากิเลสของโลกเมื่อเวลามันแตกดับแล้วได้อะไรไปดูให้ดีเวลาเกิดมายังได้รูปะขันอันนี้เกิดมาเวลาคนเราตายเมื่อใดเวลาใดเห็นเขาหาบยิ่ววัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองไปได้แค่ไหน ไม่มีบุคคลใดหาบหิ้วไปได้หมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดแล้วก็นิ่งแน่วอยู่ในที่นอนนั่นเองไม่มีหอบหิ้วอะไรไปได้อะไรไปมันไม่มีเอาอะไรไปก็ไม่ได้เมื่อเกิดมายังได้รูปนามกายใจอันนี้มาคนเราเวลาตายเอาอะไรไปไม่มีอะไรได้ไป ทิ้งไว้ในโลกนี้มนุษย์ที่เขายังมีชีวิตยอยู่เขาก็เผาฝังบรราทาตามเรื่องถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ร่างกายมนุษย์นี่มันเหม็นตายแล้วก็เน่าเปื่อยผุพังไม่ใช่มันจะเป็นโยอย่างที่เรายืนเดินนั่งนอนนี่มันเปลี่ยนไปแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างท่านจึงให้นึกถึง ว่ารูปนามนี้ไม่เที่ยงนาม,มะรูปังอนิจังนามในโลกนี้ไม่เที่ยงไม่ว่าจะเห็นภายในเห็นภายนอกเห็นอะไรก็ตามจงเข้าใจเถิดว่ามันไม่เที่ยงคือไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปย่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดกาลเจ็ดมันไปอยู่ที่ไหนลุ่มหลงมัวเมาไปอยู่ที่ไหน ต้องสร้างสติขึ้นมาความระลึกได้ทุกขณะทุกเวลาว่าคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่เทีย่ยงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องทุกข์เป็นเรื่องทุก์ขยากลําบากลําขาดเกิดมาแล้วมันจะไม่มีให้มันมีสุขสบายอย่างเดียวย่อมไม่ได้ต้องรู้เท่าทันอยู่ตลอดเวลา คือว่ามันเป็นเรื่องทุกข์มันนั่งเป็นทุกข์นอนเป็นทุกข์ยืนเป็นทุกข์กินทายเป็นทุกข์อะไรต่อมิอะไรมันเรื่องทุกข์ทางนั้นแหละแต่ว่าเราไม่ตั้งใจภาวนาให้ดีมาสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบายที่ไหนมันสุขสบายไม่มีมีแต่ก้อนทุกขกองทุกข์ ท่านจึงว่านามะโลปังทุกขงังนามะโลปังทุกขงังเมโยตลอดเวลามันเมียในร่างกายสังขารทุกคนทุกโลกทุกนามมีกายมีใจที่ไหนก็มีกองทุกที่นั่น นามโรปังอนัตตาคำว่าอนัตตาคือว่าไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของเราแต่จิตมันมายึดเอาว่าเป็นตัวของเราเป็นกายของเราเป็นมือเท่าร่างกายของเรามายึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดคิดว่าเป็นตัวเป็นต้น แล้วมันเป็นไปถึงไหนเกิดมาไม่ถึงร้อยปีก็ตายไปตายไปทุกคู่ทุกคนตายจนหมดไปแล้วเกิดมาใหม่ก็มาตายใหม่ไปอีกเรียกว่าเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่สติปัญญาของเราไม่ทันกับความลุ่มหลงมัวเมาอันเมยอยู่ในใจจึงได้กําเริบเสบสารลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน ตั้งแต่อนเนกชาตินับพบนับชาติไม่ทวนแล้วมาลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้แล้วก็ยังจะมี นั่งก็ตามยืนก็ตามเดินก็ช่างทุกกิริยาบทยืนเดินนั่งนอนทุกลมหายใจเข้าออกกำหนดให้รู้จักรู้แจง้งรู้จริงอยู่ในจิตใจของตัวเองจนจิตใจเมความสงบตั้งมัน่นเกิดดวงปัญญาความรู้แจง้งเห็นจริง ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดเรายึดของของเราทั้งปัจจุบันและอนาคตตารเมื่อมาทำปฏิบัติในจิตใจของตนรวมจิตใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวได้เมื่อใดเวลาใดเมื่อนั้นเวลาน,านั้นจิตใจดวงนี้ก็จะแจ้งใสบริสุทธิ์หลุดออกจากความโกรธความโลภความหลา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนีสัพิติโยวิวัตชนตุสภะโลโควินัสโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทคาโยโกภวะอภิวาธนาสิริสนิจังอุทธาปจัจายิโนโ จตารโธรรมมาวันติอายุวันโนโสขังปารัง